ตอนนี้เรามาเดินทะเลแหวกกำลังข้าม กำลังข้าม <laughs> ไปฝั่งโน้น โอ้โหยเฮ้ย เฮ้ยคลื่นเริ่มมา คลื่นเริ่มมาว้ายรีบไปดีกว่า
Ah!
โอ้ยดูสิ
Hey, mommy!
นี่เราอยู่กลางทะเลเลยนะ เหมือนกับอยู่สระว่ายน้ำ เฮ้ย นี่เรากำลังเดินไป เด็กๆอยู่นี่ นี่อยู่กลางทะเลเลย นี่คือทะเลแหวกกระบี่ค่ะ สวยงาม น้ำใส น้ำใสกิ้ง เป็นอะไรที่เลิศมาก
My t-shirt is wet.
เป็นอะไรที่เลิศมากนะคะ นี่เราอยู่กลางทะเลเลยนะ เราเดินกลางทะเลเลย
Okay, this
นี่เราเดินกลางทะเล